ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมพัทลุงแห่งนี้นะครับก็มีการทอดกฐินเพื่อถวายเครื่องปรับอากาศอาคารปฏิบัติธรรมนะครับ โดยประธานกฐินในปีนี้ได้แก่กัลยาณมิตรโกสุม ไสยวรรณ โดยคณะท่านเจ้าภาพและสาธุชนนะครับได้พร้อมใจกันตั้งริ้วขบวนอัญเชิญกฐินเคลื่อนเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี จากนั้นท่านประธานสงฆ์ครับ ได้รับความเมตตาจากพระพรหมสรร อภิวัฒโน ประธานสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้ และยังดำรงตำแหน่งนะครับเป็นเลขานุการเจ้าคณะอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาให้ความเมตตาเป็นประธานสงฆ์ครับ โดยได้นำทุกท่านนะครับนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมกลั่นกายวาจาใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ในภาพนะครับที่ติดตามรับชมก็เป็นการอัญเชิญผ้ากฐินนะครับเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีของคณะท่านประธานใหญ่ และก็ประธานรองทุกๆคณะด้วย เมื่อทุกท่านนะครับใจสะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสดีแล้วครับก็ร่วมกันกล่าวคำถวายผ้ากฐิน โดยมีกัลยาณมิตรโกสุม ไสยวรรณนะครับท่านประธานกฐินเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย โดยเป็นการกล่าวนะครับผ่านระบบออนไลน์ด้วย จากนั้นครับผู้แทนคณะสงฆ์ได้กล่าวพเดียงสงฆ์และกล่าวอปโลกกฐิน สำหรับพิธีทอดกฐินในครั้งนี้นะครับเพื่อถวายเครื่องปรับอากาศ ซึ่งก็จะติดตั้งภายในอาคารปฏิบัติธรรม รองรับคณะสงฆ์และสาธุชนผู้มาสั่งสมบุญสร้างบารมีณศูนย์ปฏิบัติธรรมพัทลุงอำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทลุงนั่นเองครับ ซึ่งบุญในวันนั้นนะครับก็นำมาซึ่งความปลาบปลื้มปีติใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ทุกท่านได้มีโอกาสมาร่วมกันสั่งสมบุญใหญ่ในครั้งนี้ เพราะบุญกฐินนะครับเป็นบุญใหญ่ถือได้ว่าเป็นกาลทาน1ปีมีเพียง1ครั้ง กล่าวคือต้องถวายภายใน1เดือน นับตั้งแต่วันออกพรรษา และต้องถวายเป็นสังฆทานเท่านั้นครับคือถวายเจาะจงแด่พระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งเหมือนทานอย่างอื่น ซึ่งที่เรียกว่าปาติบุคลิกทานไม่ได้ ดังนั้นนะครับก็อนุโมทนาบุญนะครับสำหรับศูนย์ปฏิบัติธรรมพัทลุงอำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทลุงนะครับซึ่งตอนนี้นะครับภาพบรรยากาศของกิจกรรมงานบุญนะครับโดยศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั่วประเทศนะครับส่วนใหญ่ในช่วงนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศของการทอดกฐินสามัคคี ซึ่งท่านใดนะครับที่ใกล้วัดไหนก็สามารถเดินทางไปที่วัดนั้นได้เลยนั่นเองครับ